สถานที่เดิมๆ วิวเดิมๆ บรรยากาศเดิมๆ เพิ่มเติมคือสายลม สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศบ้านๆนะครับ กับลมโชยๆยามเช้าๆ ดูนะครับ ให้ดูลม วันนี้เช้านี้ลมค่อนข้างแรงครับเพื่อนๆ มาแล้วครับพรีเซนเตอร์เราอยู่ด้านหลัง ไหนล่ะ นี่ทางนี้ <laughs> เห็นแต่ตูด <laughs> ไม่รู้มันอร่อยตรงไหนนะครับ ใบไม้เนี่ย เจ้าไข่ปิ้งนะครับ ไปนู่นแล้ว เข้าป่าไปแล้ว ตามไปดูในป่ากันดีกว่าครับ เขาไปดูอะไรกัน ไอ้ย อุ้ยแดดออกนะครับ เที่ยงเลย โอ้ ตามไม่ทันแล้วเข้าป่าลึกไปแล้ว <laughs> มาดูลมครับ ลมแรงมากเลยครับวันนี้ ดูครับ ปลายไผ่ โอ้ แรงมากครับ วันนี้ลมแรงมาก เช้านี้ก็สายลมนะครับเพื่อนๆ อ่า พยายามจะให้เห็น ปลายไผ่ ลมแรงครับผม ลมแรงมาก อ้าย นี่ดู บรรยากาศดีครับวันนี้ มีสายลมพัดค่อนข้างแรงนะครับ เย็นสบาย ก็ขั้นว่าเย็นสบายเลยล่ะครับ วันนี้ไม่มีร้อนนะครับเพื่อนๆ อ่า อืม อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ แต่สวยดีเนาะ อืม ดอกอะไรไม่รู้เลยแต่สวยดี เล็กจิ๋วแต่สวยครับเพื่อนๆ แต่กล้องมัน เราลำบากนิดนึงเนาะ มืดหน่อย ครับผม <laughs> ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ การให้ที่ดีที่สุด คือการให้อภัย ให้ต่อไปคือให้โอกาสตัวเอง สู้ๆครับ จักแม่นบ่แม่น ทำงานกันครับ